I don't like school. I don't like school.
Daily
Deans.
อย่ามา ทำเห็นใจ
Now, come on, man. I'm in a hurry too. My boobs are about to explode.
ที่เขาดูแลเธอได้ อย่าเพื่อใจให้ฉัน ขอให้เธอตัดใจรู้ไหมว่าเจ็บเหลือเกิน ยอมให้เธอแยกไป
จบเพลงยังคะ
เสียใจเท่าไรก็ยอมเพื่อเธอ
จะไปไหมเขาใหญ่เนี่ย
โอเค
คือคลอดลูกเสร็จปุ๊บก็เป็นช่วงเวลาที่คนโตต้องไปเรียนพอดี
อ่าประมาณสามวันก็เข้าเรียนเลย
พอ ใช่ วันที่เรากลับมาจากโรงพยาบาลเข้าบ้านปุ๊บวันรุ่งขึ้นดีแลนต้องตื่นตั้งแต่ตีห้าหกโมงเช้าไปเรียนเป็นวันแรก
All right, Dylan, where are we going today?
Going to teacher.
At school?
At school now.
Yeah. ไปหาคุณครูนะครับ What are you eating?
Eating some bread.
Bread. And what's this?
And the cheese.
And the cheese. Are you excited?
No, banana.
You want banana? I have a banana for you too.
And uh, pony.
Yum, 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 yum.
Gimme.
ก็ลากสังขารไปค่ะ
ถึงโรงเรียนแล้วครับ We're at school. Are you excited?
Yeah.
Yeah.
ก็อาจจะมีขรุขระนิดหน่อยตอนเช้าที่เขาเมารถแล้วก็อ้วก
Uh, what's wrong, Dylan? อ้วกเหรอครับอือทำไมอ่ะ เมารถใช่ไหมอ้าวอ้าวอ้าวอ้วกอ่ะอ้วกอ้าวถึงโรงเรียนแล้วอ้วกครับอ๋ออ้าวเดี๋ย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 ว let me check ก่อน โอเค Are you okay there?
เราแผลก็ยังเจ็บอยู่แต่เราก็ไม่อยากพลาด มันเป็น moment สำคัญอะวันแรกของลูกที่ไปไปเรียน
Dylan, are you ready to go to school? Yeah. อ้วกครับ Time to go. Drive it, Dylan, drive.
Ready? Here we go.
What's the baby's name?
Baby is
Demi. โอ้โห ดูวิ่งไปแล้วอ่ะ ไม่หันกลับมามองแม่เลย <laughs> ไปแล้ว ยังไงคะ daddy ไปแล้ว
First day of school.
วันนี้พ่ออยู่กับลูกก่อนนะก็จะกลับบ้านไปปั๊มนม
แต่นอกเหนือจากนั้นคือดูเขาสนุกเขาแบบ happy มากเราก็เลยอ่ะสบาย
อ่าได้เล่นทั้งวันได้เล่นทั้งวันมีของเล่นเพียบ
อ่าสบายใจ
ร้องเพลงเล่นกีฬานู่นนี่ก็โอเค แต่ว่าพอผ่านไปสองสักสองสามวันเขาจะเริ่มมีความแปลกว่าเฮ้ยนี่มันไม่ได้มาพามาเล่นอย่างเดียวแล้วเนี่ยมันเป็น routine ละเออมันเริ่มจริงจังเข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นเริ่มงองแง
จริงจัง
Where are we going now, Dylan?
Monster fish.
Monster Fish.
I don't like school. I don't like school.
I don't like
You don't like school?
Yeah.
You can, mommy,
Mommy's gonna drop you at the car.
mommy will pick you up.
No, I sit here alone.
Hmm? You have to go to school.
Go away.
Oh, Daddy's gonna drop you at school, okay?
You go see monster fish.
No, Daddy, go away.
ไปแล้วไปเรียนแล้วลูก Go go. If you're if you're slow, you cannot go see the monster fish and feed them. Let's go, baby. You have to go to pee pee now. On the spinning one. Let's go, honey. Mommy's good boy. Let's go. And let's go, baby. You just gotta go on the skateboard.
Daddy, go away.
Ugh.
No, Daddy, Daddy, go away.
You're gonna be late. Mommy's coming. Mommy's coming.
คือเขาก็จะเริ่มงอแงแต่เช้าคืออย่างแรกไม่อยากตื่นมันต้องตื่นเช้า
อืม
อย่างที่สองคือเดียเองเนี่ยจะไม่ไปด้วยแล้วก็อยากจะให้แม่ไปด้วยก็จะร้องมัมมี่ไปด้วยมัมมี่ไปด้วย
อ่ะเดี๋ยว Daddy อุ้ม Mommy's gonna come too. อ่ะ
Mommy อยู่นี่ไง Mommy อยู่นี่ Mommy's right here. Mommy's right here. Mommy อยู่นี่ Mommy's right here. Mommy's right here. Mommy is right here. Mommy's right here. กินนมไหม
เราก็ไม่ได้ไป
บีบหัวใจทุกเช้า
แล้วก็เวลาพยายามจะแยกตัวออกห่างหรือว่าหนีกลับบ้านอย่างเงี้ยเขาก็จะมีงอแงเล็กน้อย
คือไม่อยากให้พ่อแม่กลับบ้าน
อ่ากลัวโดนทิ้งไว้
แล้ว แต่ ก็มีอาการแบบงอนมีงอนแม่
Tell mommy why why do you want mommy to go away? Come cuddle mommy.
Go away, Mommy.
ทำไมอ่ะทำอะไรทำไมจะให้ mommy ไปหืม Why is Dylan angry with mommy? Come hug hug mommy. Dylan ครับ What did mommy do? Mommy sorry. Can you forgive mommy and come cuddle mommy?
Go away, Mommy. Go away, Mommy. Go away, Mommy.
ทำไมอ่ะ
มากอดกันก่อนเป็นไรอ่ะ หอมหอมกัน
Go away, Mommy.
ทำไมอ่ะ
Go away, Mommy.
โอเค ไปละ Mommy's gonna eat your ear.
Go away, Mommy.
No.
Go away, Mommy.
แบบเหมือนต้องการความสนใจอะไรเงี้ย แล้วก็ไล่ให้แม่ไปไปที่อื่นเพราะเขางอนอะไรเงี้ย มีก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป Oh, what dance is this? ภายในอาทิตย์แรกที่กลับมาบ้าน
สองอาทิตย์
อาทิตย์แรกค่ะ
สิบวัน
Dylan ก็ต้องไปโรงเรียนด้วย ตัวเล็กก็เพิ่งกลับมา ทุกอย่างก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางภรรยาจ๋าเดี๋ยวจะบินไปทำงานที่ Italy
โอ้โหจำเป็นไหมอ่ะ
คืนที่พ่อบินเลยที่ไปสนามบินเลย Dylan เป็นไข้
ขณะนี้เวลาตีสามครึ่ง Dylan เป็นไข้สามสิบแปดนี่ยังไม่ได้นอน พี่แมทบินไป Italy ตัวเล็กอยู่กับยาย เหนื่อยมาก นั่งปั๊มนมอยู่ด้วยค่ะตีสามครึ่ง อามิเดินไปไม่ได้เหรอ
โต๊ะถ้าโต
เหนื่อยมาก
ว่าเขารู้ว่าต้องอยู่กับแม่สองคนเขาก็แบบว่าเครียดสิ
เอ้ย
ของขึ้นเขา
เราเนี่ยนะ ต้องวิ่งระหว่างตัวเล็ก ไปเช็ดตัว Dylan แล้วก็วิ่งไปหาตัวเล็ก แล้วก็กลับไปดูอาการ Dylan วัดไข้ Dylan นมก็ต้องปั๊ม เข้าเต้าก็ต้องเข้าเต้า นอนก็ไม่ได้นอน อืม กินซุป อร่อยไหมคะ อร่อย Are you better yet? ดีขึ้นแล้วเนาะ อืม โอเค เกมอุ่นหมดแล้ว
อยู่ Italy ไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงบินปั๊บทำงานเสร็จกลับเลยเพราะว่าคิดถึงมาก
สามีก็หลั่นล้าอยู่บนเครื่องบิน
โอ้โห นี่เหนื่อยตายนั่งเครื่องบินมันสิบสี่ สิบห้าชั่วโมงกว่าจะไปถึงโบโลญญา
สิบสี่ สิบห้า ชั่วโมงที่คุณได้นอน
โอ้โหได้นอนไปแค่หกชั่วโมงเองที่เหลือดูหนังนอนไม่หลับ
หกชั่วโมงก็ยังมีอีกมีไม่ได้นอนเลย
ไม่ไหวเหนื่อยมาก
ชีวิตคุณฟังดูหรูหรามากค่ะ
ไม่หนูหลาเหนื่อย
ช่วยย้อนช่วยย้อนกลับมาดูภรรยาที่บ้านด้วยนะคะ
ก็นอนสบายดู Netflix เลี้ยงลูกเข้าเต้าปั๊มนมสบายใจ
เดี๋ยวว่า ten Fight ten ซีซั่นสองเนี่ย จะต้องลิเดีย Matthew นะคะ สักยก
แต่ก็เริ่มดีขึ้นก็คือก็เริ่มชินแล้วแหละว่าอ่ะไปส่งปั๊บอ่ะเดี๋ยวแยกตัวไปแล้วเดี๋ยวกลับไปรับตอนบ่ายโมง
จัดเต็มมากนะคะ มารับลูก
It's a big deal one p m
Oh yeah. เต็มมากค่ะ ใส่สูทมารับลูก
พอไปรับเขาเนี่ยเขาก็จะดีใจมากแบบเปิดประตูมาเห็นหน้าพ่อหรือหน้าแม่นี่คือแบบโลกมันช่างสดใสเหลือเกินได้กลับบ้านแล้วดีใจอะไรเงี้ยเขาก็จะ
อ่า
happy มาก
Hello. Did you have fun today? You have paint all over you.
เขาก็เริ่มเข้าระบบโรงเรียน ซึ่งก็คิดว่าน่าจะเรียนรู้อะไรได้เยอะเหมือนกัน
Fire the whole the ring. Bad. I don't like school. I don't like school.
Your sister.
Mommy, he's coughing.
She's okay. She's okay.
No, he's coughing.
She's okay. She's okay.
He has to go to the doctor.
<laughs> She's okay. She's not sick.
No, he's um, he's coughing, Mommy.
She's okay.
Yeah, she just has some น้ำลาย in her throat. So
สไลด์ป่ะ น้ำลายน้ำลาย
it's a little cough.
คือน้ำลายไม่ทัน
No, he's coughing. No, he's coughing.
เห รอ
She's okay.
Mm, he um, her, um, he hurt her neck.
เหรอ She's okay.
Yes.
She's okay. Look, she looks okay.
No, he hurt her neck.
Okay, Daddy, Daddy and Mommy need to take Demi to see the doctor.
Yes.
Yeah, yes.
Wow, why don't you have a look?
Yeah.
Why don't you have a look? Check out Dylan's little eyes and check out her little mouth. If she's okay.
Yeah, be gentle. Demi loves Dylan. Oh, he's poo poo.
Oh.
ยิ้ม มีความสุขเนาะเออ ใช่เลยอืมอืมอืม